ดีค่ะ ทักทายยามเช้านะคะ วันนี้ที่สุรินทร์นะคะ ที่สุรินทร์ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ แล้วก็มีลมแรงด้วยนะคะ ติดลบประมาณโดยประมาณ 14-15 องศานะคะ พามาชมลูกตุ้มมงคลนะคะ ลูกตุ้มโคมไฟมงคล ในงานเทศกาลงานงิ้วประจำปีนะคะ พุทธศักราช 2566 เป็นลูกตุ้มไฟมงคลนะคะ ประดับรอบบริเวณ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าบริเวณหน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตุ้มโคมไฟแดงๆนะคะ เป็นช่วงนะคะ งานงิ้วนะคะ สมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ รำลึก พระคุณเทพเจ้านะคะ นี่ งานงิ้วเสี่ยซิงนะคะ เสี่ยซิงประจำปี ที่นี่นะคะโอ้สวยมากเลย พาเดินชม อันนี้จะเป็นลูกตุ้มโคมไฟนะคะ โคมไฟมงคล สวยมาก วันนี้ที่สุรินทร์อากาศค่อนข้างจะ หนาวมากนะคะ ก็งานงิ้วสุรินทร์ก็จะมีนะคะ การแสดงงิ้วนะคะ การไหว้เจ้านะคะ ไหว้เจ้าจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ซุ้มไหว้เจ้า เดี๋ยวจะพาไป ไหว้เจ้าอยู่ด้านหน้านะคะ ที่มองเห็นนี้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราพามาดูลูกตุ้มก่อน ลูกตุ้มเสี่ยซิงนะคะ ในงานเทศกาลงานงิ้วนะคะ ประจำปี นะคะด้านหน้านะคะ บริเวณสถานีรถไฟสุรินทร์ สวยงามมาก
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบุงฤาษี เมืองทีจะลนร้อนถึงสรภูมิ
สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยู่สุรินทร์ก็มาเที่ยวนะคะ เทศกาลงานงิ้วนะคะ บูชาเทพเจ้านะคะ ลูกตุ้มนะคะ ลูกตุ้มประดับ งานนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เราพาเพื่อนๆนะคะ พี่ๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านมาชมนะคะ ลูกตุ้มไฟมงคลนะคะ ในงานงิ้วนะคะ เสี่ยซิงค์นะคะ บูชาเทพเจ้านะคะ มาให้ชมกัน ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ